ไปด้วย เวตาล อ่าเวลาผมเล่าเวตาลจึงเล่านิทานเป็นปริศนามานานเรื่องราวมากมีของผมใช้มันจะมีอยู่สองเวอร์ชันนะ มีเวอร์ชันของ อย่างอันเนี้ยคือเวอร์ชันของ อาจารย์ศักดิ์ศรีอาจารย์ศักดิ์ศรีเนี่ยจะมียี่สิบห้าเรื่องนะเขาเลยเรียกว่าเวตาลปัญจวิงสติ แล้วก็เวตาลนี่แหละที่เป็นเรื่องที่ อ่าจริงๆแล้วอ่ะคาถาสริสาครมันก็จะมีบางส่วนที่ใกล้เคียงกับเวตาลเนาะ อ่า โดยนิทานเวตาลเขาบอกว่าฉบับนี้เป็นยี่สิบห้าเรื่องมาจากภาษาสันสกฤตเวตาลปัญจวิงสติที่ไม่เคยมีใครแปลมาก่อน นะก็จะมีฉบับแปลของนมสนมสคือ อ่าพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสอันนี้คนคนนี้ควรรู้จักเขานะเขาชื่อรัชนีจึงเอานอนหนูมาเป็นตัวสะกดอ่ามาเป็นนามเขาเรียกว่านามแฝงนะนามแฝงนอแล้วก็มจุดก็คือแจ่ม แล้วก็จรัสคือสอเสือนะรัชนีแจ่มจรัส โดย อ่าก็คือกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะกรมหมื่นเทพพิเอ่อ <laughs> เทพพิพิทยาลงกรณ์ก็เขียนหนังสือเยอะแยะมากมายเป็น เป็นเจ้านายคนเก่งคนหนึ่งนะที่เป็นนักปราชญ์นะท่านเขียนไว้แปลไว้เพียงแค่สิบเรื่องนะส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็นริชาร์ดเบอร์ตันแปลนะแล้วก็เป็นสำนักพิมพ์โดเวอร์พิมพ์แค่ก็มีแค่สิบเอ็ดเรื่องก็ยังไม่ครบนะก็ขาดสี่เรื่อง นะทีนี้ ทั้งหมดเนี้ยอยู่ในอะไรคาถาสริสาครนะคาถาสริสาครโดยมีโสมเทวะทั้งชุดเลยนะ ก็การแปลเนี้ยอาจารย์ศักดิ์ศรีอาจารย์ศักดิ์ศรีคืออาจารย์พระอาจารย์ของสมเด็จพระเทพเนาะแล้วก็สอนสันสกฤตด้วยนะดังนั้น ผมจึงยึดตัวนี้เป็นหลักนะซึ่ง การแปลครั้งนี้จะสอบทานต้นฉบับเทวนาครีให้เรียบร้อยข้าพเจ้าแปลเวตาลปัญจวิงสติจากเรื่องที่หนึ่งไปจนถึงเรื่องที่ยี่สิบห้าฉะนั้นจึงนับว่าเป็นงานชิ้นใหม่ของข้าพเจ้าโดยเฉพาะนะแล้วก็ส่งไปลงสตรีสารนะซึ่งก็จะเช่นเดียวกับภารตนิยายร้อยเรื่องนะแล้วก็มีเรื่องของวิกรมจริต นะวิกรมจริตแล้วก็สิงหาสนะทวาตริงสติกาเนี่ยทวาตริงสติกาซึ่งก็เป็นสามสิบสองเรื่องนิทานสามสิบสองเรื่อง แล้วแต่เมื่อแปลนิทานเวตาลจบไปสิบห้าเรื่องยังไม่ทันได้ตีพิมพ์ในสตรีสารก็พอดีวารสารนั้นสตรีสารก็หมดไปเลิกกิจการไปก็หมดกำลังใจนะก็ค้างอยู่ก็เลยตีพิมพ์ออกมาเป็นแบบเนี้ยนะอ่า เป็นก็คือท่านสอน ปริญญาโทภาควิชาภาษาไทย ก็มีเรื่องของสำนวนไทยที่มาจากวรรณคดีและวรรณคดีพุทธศาสนาภาคไทยทั้งหลายแหล่ก็เป็นโครงการตำราคณะอักษรศาสตร์จุฬาก็จัดพิมพ์ไปนะซึ่งถวายลิขสิทธิ์ทั้งหมดให้กับสมเด็จพระเทพไปแล้วนะแล้วก็เสร็จมาสองเล่มก็มีเวลาว่างอยู่ไม่ได้ก็เลยหยิบนิทานที่ค้างอีกสิบเรื่องมาแปลต่อจนครบยี่สิบห้าเรื่อง นะก็ สำนักพิมพ์แม่คำผางแล้วก็บริษัทชนนิยมจำกัดก็ได้ติดต่อขอจัดพิมพ์นะอันนี้ก็คืออาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดานะเป็นศาสตราจารย์ท่านจบด้านบุรพคดีศึกษาที่วิชาเอกสันสกฤตนะ ที่เพนซิลเวเนีย นะเห็นไหมเรามีการเรียนแบบนี้ที่เมืองนอกตั้งมากมายสันสกฤตเนี่ยมันมันไปต่อได้นะดังนั้นดังนั้นสิ่งสำคัญคือไม่อยากให้คิดแค่ในประเทศไทยนะอยากให้ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะมองไปว่าเฮ้ยฉันจะไปต่อนะก็ ท่านสอนปริญญาตรีโทเอกที่สาขาวิชาภาษาไทยนะแล้วก็สอนภาษาบาลีสันสกฤตระดับปริญญาโทจนเกษียณอายุราชการนะก็ หลักๆท่านเป็นครูภาษาไทยแต่สอนโดยใช้ความรู้ทางด้านบาลีสันสกฤตเนาะ อืมอ่ะทีนี้เรื่องเวตาล ท่านฟังเรื่องเวตาลเนี่ย หรืออ่าน ก็ได้นะผมส่งลิงก์ทั้งสองแบบเนาะใช่ไหมชีตนั้นอาจจะมีบางส่วนไม่ตรงกันบ้างนะโดย เวตาลคืออะไรอะไรคือเวตาล ช่วยกันตอบเปิดเปิดกล้องเปิดไมค์ถ้าสะดวกนะครับ
ครับ
อะไรคือเวตาล เวตาลนั่นคืออะไร
มันเป็น ปีศาจที่ชอบสิงอยู่ในศพเหรอครับ
งั้น
อ่าปีศาจที่สิงอยู่ในศพตัวมันเองมันมันไม่ใช่ศพเนาะ อ่าเขาบอกว่าตามสารานุกรมของฉบับราชบัณฑิตยสถานเนี่ยบอกว่าเป็นปีศาจชั่วร้ายพวกหนึ่ง ซึ่งหากินอยู่ในสุสานสิงสู่สิงสู่อยู่ในศพ โดยทั่วไป เวตาล เป็นพูดผีที่กล่าวว่าเป็นอันดับสุดท้ายในนิทานสันสกฤตมีเรื่องเล่า อยู่ในหนังสือชื่อพฤหัสกถาอันนี้เราก็เรียนแล้วเนาะของคุณาไทยยังจำได้ไหมคุณาไทยจากการอ่านกถาสริสาคร กวีโบราณผู้มีชื่อมีชีวิตอยู่ก่อนคริสตศตวรรษที่สิบคริสตศตวรรษที่สิบก็คือถ้าเทียบไทยก็คือศตวรรษที่สิบห้าโอเคไหมประมาณศตวรรษที่สิบห้าประมาณอัศวโคตประมาณเนี้ย นะพฤหัสกถานี่เองต่อมาภายหลังชาวแคว้นกัชมีระหรือ ชื่อว่าโสมเทวะโสมเทวะโสมเทพเนี่ยนะได้นำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่แล้วก็ขยายความเพิ่มขึ้นไปอีกมากสำเร็จสมบูรณ์ในปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดสิบ อืมก็คือปีศตวรรษที่สิบเอ็ดนะมีความยาวทั้งสิ้น สองหมื่นสองพัน สโลกเนี่ยเรื่องนี้ สองหมื่นสองพัน สโลก ให้ชื่อว่ากถาสริสาครในคัมภีร์มหานิทานนี้อันเป็นที่รวมของนิทานโบราณรวมทั้งหมดสามร้อยเรื่องนี้มีเรื่องราวเวตาลรวมกันทั้งหมดยี่สิบห้าเรื่องนะอันนี้ก็คือหลักๆเราเน้นถึงให้เน้นที่กถาสริสาครก่อนนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะแทรกในกถาสริสาครมันก็จะมีทั้งปัญจตันตระแล้วก็มีทั้งเวตาลปัจจวิงสตินะทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนนะ เวตาลเนี่ยเขาทำมีอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ป่าช้าเหรอครับ
อะไรนะ โดนสาปใช่ไหม
มี มีฤาษีให้ให้พระราชาไปจับเวตาล
อ่าให้พระราชา
แล้วก็ จับไม่ได้สักที
เออซึ่งพระราชานั้นน่ะโดนหลอกถูกไหมจริงๆเราไม่ใช่ ก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็แค่ ให้ไปหลอกหลอกไปจับใช่ไหมอืม ว่ายังไงอ่ะใครจะเล่าส่วนนี้ให้ฟัง ส่วนกำเนิดของเวตาล เวตาลจะเล่านิทานฉันปริศทำไมเขาต้องไปเล่านิทานด้วยล่ะ อืม
ครับ
อืมเขาโดนอะไร
อะไรนะครับ
ทำไมเวตาลต้องไปเล่านิทานด้วยอ่ะ
เพราะว่าอยากให้พระราชาพูด แล้วก็หนีไป
อ่า อือฮึก็คือเวทอ่าพระราชานี่โดนจริงๆแล้วก็คือโดนหลอกนะใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้แบบ
ครับ
อ่ะกำเนิดเวตาลอ่ะใครอยากเล่าส่วนนี้เพราะว่าให้อ่านตอนที่หนึ่งทุกคนทุกท่าน
ผมก็จำได้ไม่แม่น
อ่าถ้าใครใครไหนท่านไหนจำได้บ้าง อ่าเรื่องนี้นะอันนี้ต้องต้องจำ keyword สำคัญเนาะ ผู้แต่งคือศิวทาสนะศิวทาสะนะ เรียกว่าเวตาลปัญจวิงสติคำนี้ก็แปลว่ายี่สิบห้าเรื่องของเวตาลมีหลายสำนวนซึ่งเป็นเซอร์ริชาร์ดเบอร์ตัน แล้วก็ ซี เอช ทาวนีนะคนแปลก็จะมีกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์เนาะพระราชวรวงศ์เธอรัชนีแจ่มจรัส อ่า โดย ทำไมต้องมีเวตาล พระวิกรมาทิตย์หรือตริวิกรมเสนใช่ไหมตริวิกรมเสนะ ทำลาย ได้รับปากกับฤาษีหรือโยคีคนหนึ่งชื่อว่า สารติศีละ นะสารติศีละ ว่าจะนำตัวเวตาลมาอืมโดย เวตาลก็คืออมนุษย์ นะ ที่มีลักษณะคล้ายศพมนุษย์ผสมค้างคาวซึ่งห้อยหัวอยู่กับต้นอโศก มาให้แก่ฤาษีเพื่อใช้ในพิธีบูชาเจ้าแม่กาลี นะ ทีนี้ก็จะมีพระธรรมทวัชนะพระธรรมธรรมธงธรรมเนี่ยธรรมธง อ่าธรรมทวัช ผู้เป็นโอรสติดตามไปด้วย เมื่อพระองค์จับตัวเวตาลได้แล้วเวตาลก็จะพยายามยั่วใช่ไหม ให้พระวิกรมาทิตเนี่ยตรัสออกมาอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่เสมอ นะ โดยการเล่านิทานอุทาหรณ์ ต่างๆเล่าให้พระวิกรมาทิตตัดสินเรื่องราวในนิทานเหล่านั้น แต่ทีนี้ ปัญหาก็คือเหมือนครูอ่ะครูก็เป็นคนเก่ง <laughs> อันนี้ก็อวดตัวเองอยู่แล้วเป็นคนเก่งว่า เวลาใครพูดอะไรก็อดเงียบไม่ได้นะไม่ไม่มีความสามารถเมื่อเมื่อกี้ก็เข้าไป ช่วยเขาเรื่องปรับหลักสูตรเนี่ยก็เงียบไม่ได้เหมือนกันก็เลยออกมาสอนดีกว่าถึงเวลาละ <laughs> นะดังนั้น ทีนี้ด้วยขัตติยมานะของกษัตริย์ทำให้พระวิกรมาทิตเนี่ยอดไม่ได้ที่จะตรัสพระราชวิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องราวในนิทานอยู่เสมอนะผลก็คือเวตาลเนี่ยได้ลอยกลับไปอยู่ที่ต้นอโศกอันเป็นที่อยู่ของตนทำให้พระวิกรมาทิตเนี่ยจำต้องกลับไปจับ เอาเวตาลกลับมาใหม่ทุกครั้งทำอย่างนี้เหมือนเดิมอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ยี่สิบสี่ครั้ง ทีนี้พอในครั้งที่ยี่สิบห้าพระธรรมทวัตก็ได้ ได้ สะกิดเตือนไม่ให้อย่าพูดนะอย่าพูด <laughs> โอเคไหมพระวิกรมาทิตก็ตัดไม่ตรัสคำใดออกมาเลยนะก็วิกรมาทิตก็ระงับใจไม่เอื้อนพระโอษฐ์ตรัสกระแสใดๆออกมาจริงๆแล้วก็ท่านก็ไม่รู้ด้วยก็ไม่รู้จะตอบอะไรนะโอเควิกรมาทิตจึงยอมให้พระองค์พาตนไปหาโยคีสันติศีลนั้นได้ ท้ายเรื่องเกิดอะไรขึ้น จำได้ไหมเรื่องสุดท้าย
มัน ฆ่าฆ่าฤาษี
อ่า
หลอกหลอกให้ฤาษีตามแล้วก็โดนโดนฟัน
โอเค เนาะใช่ไหม ระหว่างทาง ระระหว่างทางที่วิกรมาทิตพาเวตาลไปหาโยคีนั่นเองเวตาลก็ได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้ว โยคีสันติศีลเนี่ยมีความแค้นกับวิกรมาทิตอยู่นะซึ่งเป็นความแค้นที่ก่อโดยพระราชพระราชบิดาของพระวิกรมาทิตนี่แหละก็หวังจะปลงพระชนของพระองค์เสียใช่ไหม เออก็เลย ก็เลยแนะให้เวตาลเนี่ยแนะนำให้พระองค์ทำเป็นเชื่อฟังคำของโยคีนั้นแล้วพาแล้วหาทางฆ่าเสีย นะพระวิกรมาทิตก็ได้ทำตามคำแนะนำดังกล่าวก็รอดพ้นจากการทำร้ายของโยคีไปไปมามาปีศาจกลายเป็นเพื่อน เพื่อนอันสนิทเนาะใช่ไหม เออแต่ เนี่ย ศัตรูที่ร้ายกาจดันกลายเป็นอะไร ดันกลายเป็น เป็นมิตร และในขณะเดียวกันมิตรก็กลายเป็นศัตรูเนาะไม่มี ศัตรูและมิตรแท้ในหมู่ พระราชา <laughs> ไม่ได้ นะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวอันต่อไปอันนี้พยายามย่อย่นย่อให้เพราะว่ามีภารกิจเยอะเนาะก็จะให้แต่ละท่านเล่าเรื่องในส่วนของตัวเองนะให้บอกผมขอย่อตอนตรงข้างหน้าและข้างหลังให้ประมาณนี้ซึ่งเดี๋ยวจากวันนี้ผมตอนเย็นผมก็ต้องไปบอกอาจารย์น้ำว่าท่านอ่านเรื่องอะไรมานะดังนั้นขอให้ท่านที่พร้อมแล้วกันเนาะหรือว่าจะเรียงตามลำดับดีอ่าท่านแต่ละท่านอ่านเรื่องอะไรมาบ้างท่านไหนอันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกลองบอกบอกมาสิ
ของผมอ่านเรื่องนิทานมหาเศรษฐีกับพราหมณ์หนุ่มสามคนครับน่าจะเป็นเรื่องที่สองหรือเปล่า
เรื่องที่สองใช่ไหมเอ๊ะอ่ามันจะมีแป๊บหนึ่งนะขอดูรายชื่อ list ของอันนี้หน่อยว่ามันมีเรื่องตอนไหนบ้างนะนิทานเวตาลนิทานเวตาลลองดูวิกิพีเดียเลยถ้าเป็นมันจะมีฉบับฉบับสองอันนี้เป็นเรื่องอ่าพราหมณ์หนุ่มสามคนใช่ไหมมันทารมันทารวดีเนาะเป็นเรื่องที่สองอ่ามีท่านไหนเป็นเรื่องอื่นอีกไหมเรื่องที่เร็วกว่านี้อ่าอย่าง
พี่พงษ์เรื่องที่หกครับ
อ่าเรื่องที่หกโอเคอ่าวัชรมงกุฎเนี่ยเป็นเวลาเขาเรียกเรื่องเนี้ยก็จะเป็นเรื่องลิลิตเพชรมงกุฎเนี่ยวัชรมงกุฎก็จะมีชื่อเสียงอยู่พอสมควรเวลาพูดถึงลิลิตเพชรมงกุฎอ่ะเรื่องที่สองเรื่องที่หกมีอะไรอีกครับอ่าแสดงว่าท่านอาทิตย์น่าจะต้องมาก่อนท่านพุทธพงศ์เนาะเป็นเรื่องสมประภากับการเลือกคู่คู่ครองอ่ะต่อมาท่านพานุวัฒน์
ของผมเรื่องฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ครับ
ผมเรื่องยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองเลยเหรอสิบสองหรือยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเป็นเรื่อง
บุตรพราหมณ์ทั้งสี่ผู้ขมังเวท
อ่าโอเคอ่ะมาก็งั้นก็ไล่ตามอย่างนี้เนาะว่าเป็นเรื่องที่สองมันทารวตีโอเคครับอ่ะนิมนต์เปิดกล้องก็ได้นะครับ